ให้ทางเขตพื้นที่ได้ช่วยเหลืออย่าได้เกรงใจนะครับถือว่าเราพร้อมที่จะร่วมด้วยช่วยกันเพราะเราทำหน้าที่อย่างเต็มที่วันนี้ต้องขอชื่นชมเป็นอย่างยิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับเห็นพวกเรามานำเสนอผลงานอะไรต่างๆและก็ร่วมกิจกรรมแล้วก็มีการเสวนานะครับบนเวทีแห่งนี้นะครับก็คงจะไม่ใช่การการปิดก็ถือว่าเรามาร่วมแล้วก็เป็นกำลังใจมอบนะครับรางวัลมอบที่พวกเราได้ขับเคลื่อนภาระงานที่ลงสู่คุณภาพของผู้เรียนเป็นเป้าหมายเป็นหลักที่สำคัญนะครับผม
เรื่องของระเบียบวินัย เรื่องของการรู้จักการรอคอย ซึ่งในเรื่องของการสื่อแต่ละ หมวดของมอนเตสซอรี่เป็นสื่อที่เด็กๆได้ลงมือปฏิบัติ แต่จะไม่มีการแย่งกันหรือมีการที่แบบเธอไปหยิบมาก่อน แล้วฉันก็ต้องการสื่อสิ่งนี้
ค่ะ ในส่วนของ Project Approach เรื่องข้าวโพดของโรงเรียนทัศนาวลัยนะคะ ก็คือก็เราจะช่วงนั้นจะเป็นช่วงของวันดินโลกนะคะ ก็ให้เด็กๆดูนิทานเรื่องของขวัญจากก้อนดินจากดินค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีกิจกรรมฐานศิลปะสร้างสรรค์จากเมล็ดข้าวโพดค่ะ แล้วก็ cooking จากข้าวโพดค่ะ แล้วก็เสริมนะคะเสริมในส่วนของ การทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ เพราะว่า โรงเรียนเราก็ได้จัดกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยเช่นกันค่ะค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น อี เอฟ ค่ะ เป็นตัวแทนจากโรงเรียนวัดสามแพรกอำเภอปากพนังนะคะ จะจัดนวัตกรรมการส่งเสริมทักษะสมอง อี เอฟ ทักษะกำกับตนเองของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สาม ด้วยกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ
ปหนึ่งปสองปสามนะคะ ในแต่ละชั้นก็จะมีถึงห้องสองห้องเรียนนะคะ คนบางคนเนี่ยเด็กนักเรียนบางคนมีความบกพร่องทางการเรียนรู้อย่างเงี้ยค่ะเขาเรียน ไม่ไม่ทันเพื่อนหรือบางคนมี ยังอ่านหนังสือได้ไม่คล่องเหมือนเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอผู้ปกครองเห็นว่าในรูปที่คุณครูส่งไปให้ในไลน์อะค่ะมี
นิทรรศการของโรงเรียนหัวไชเรือนประชาบาลนะคะ ก็เป็นการจัด กิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Project Approach นะคะ ซึ่งผู้ร่วมกิจกรรมก็เป็นนักเรียนอนุบาลปีที่สองถึงสามนะคะจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสาม คนนะคะ ก็จะเป็นหัวเรื่องที่เด็กมีความสนใจนะคะ ซึ่งทั้งหมด ห้า เรื่องด้วยกันนะคะ
ค่ะนอกจากสิ่งที่เด็กๆจะได้เรียนจาก Project Approach นะคะเรายัง มีการบูรณาการนะคะในศาสตร์วิชาต่างๆ เช่น จะเป็นการทดลองวิทยาศาสตร์นะคะเกมการศึกษา ทางด้านทักษะอาชีพนะคะเด็กจะได้ฝึกทักษะอาชีพการ cooking หรือว่าการการทำยาดมนะคะวันนี้ก็
เป็นตัวแทนของคุณครูโรงเรียนวัดวัวหลุงนะคะ ซึ่งอยู่ในตำบลควนชุมอำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ ก็แต่ด้วยความโชคดีของเราก็คือท่านผู้บริหาร <laughs> ท่านผู้บริหารของเรานะคะ ก็คือท่าน เล็งเห็นถึงความสำคัญของการจัดการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์นะคะ ก็เลยปีนี้เป็นสมัครในรุ่นที่สามและเป็นโชคดีอีกที่รุ่นที่สามเราต้องทำครบทั้งสามชั้นปีก็คือมีปหนึ่งปสองปสามนะคะ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะคะของปหนึ่งปหนึ่งปสองปสามถ้าเป็นปหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับร่างกายให้นักเรียนเนี่ยรู้ในเรื่องของร่างกายของเราโครงกระดูกต่างๆ เป็นส่วนสำคัญจะเน้นในเรื่องของร่างกายมากกว่านะคะ
นะคะมาพูดคุยกับคุณครูสี่โรงเรียน หัวไซเรือนประชาบาลขอเชิญคุณครูได้เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณท่านวิทยากรนะคะ ท่านพิธีกรพี่แอนนะคะ ขอกราบสวัสดีนะคะ ท่านผู้อำนวยการท่านศึกษานิเทศนะคะ ตลอดจนคุณครูปฐมวัยที่น่ารักทุกคนนะคะ ก่อนอื่นขอชื่นชมนะคะ คือซาบซึ้งวันนี้ที่เห็นคุณครูปฐมวัยนะคะ มาร่วมงาน การแลกเปลี่ยนของปฐมวัยนะคะ ซึ่งเป็นครั้งที่สองนะคะ ที่มีโอกาสได้มาเห็นเพราะเด็กมีความพร้อมไปปหนึ่ง อาร์ ที เต็ม สามสิบ คนนะคะ ปีนี้นะคะ เขาก็มาช่วยเติมเต็มในเรื่องของกิจกรรมที่เขาเนี่ยได้เรียนมา ใหม่ๆนะคะ เราก็ได้เรียนรู้กับเขาด้วยนะคะ